เหตุการณ์ใน มกุฎราชกุมารี นะครับใน นายกรัฐมนตรีของ ประเทศ นะครับ ตะวันตกนะครับซึ่งเป็นของเนเธอร์แลนด์ก็มีการระบุบอกว่า มกุฎราชกุมารีเนี่ยสามารถมีสิทธิ์เลือกตั้งสมรสกันได้นะฮะกับคนเพศใดก็ได้นะครับสาเหตุหลักๆก็มีการท้วงติง มีการเขียนวิจารณ์ว่าประชาชนทำได้แต่สถาบันทำไม่ได้ นายกรัฐมนตรีก็พูดคนก็เลยมองนะว่าตกลง จะแต่งงานกับผู้หญิงด้วยกันหรือเปล่าหรือว่าจะยังไงกันแน่ <coughs> แต่สิ่งที่เราได้เห็นคืออะไรเห็นการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลกอย่างเนเธอร์แลนด์ตอนนี้ก็เปิดโอกาสให้เกิดความทัดเทียมให้เกิดการแต่งงานกันได้ ไม่เว้นแม้กระทั่งคนในราชวงศ์ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ โดยเฉพาะประเด็นที่ฮือฮาเกี่ยวข้องกับราชวงศ์นะครับในส่วนของกษัตริย์ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างน่าเหลือเชื่อ มาเริ่มต้นเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจนะ IMF ก็มีการหนุนเจอจิวานะครับนั่งกรรมการผู้จัดการต่อมั่นใจไม่มีเอี่ยวกรณีแก้ข้อมูลให้ จีน ในรายงานของ World Bank นะครับบอร์ดบริหารของ IMF นะครับแสดงความเชื่อมั่น เต็มเปี่ยมต่อคริสตานาริกานะครับ เจอเจียว หลังการตรวจสอบไม่พบหลักฐานชัดเจนว่ากรรมการผู้จัดการหญิงมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมตามข้อกล่าวหา แก้ไขข้อมูลเพื่อให้ประโยชน์ต่อจีนสมัยที่เธอยังทำหน้าที่ในธนาคารโลก กระนั้นนะครับรัฐมนตรีคลังของสหรัฐอเมริกาประกาศจับตาการติดตามผลการประเมินข้อมูลใหม่ๆของ IMF อย่างใกล้ชิด พร้อมเรียกร้องให้องค์กรแห่งนี้รวมถึง World Bank มีมาตรการเชิงรุกเพื่อที่จะส่งเสริมความซื่อสัตย์และความน่าเชื่อถือขององค์กรซึ่งสหรัฐจะมีการบัฟนะครับ IMF ไว้ตลอดเพราะที่ผ่านมามีการ discredit รัฐบาลอยู่ตลอดเวลา ในขณะที่สภาวะเศรษฐกิจราคาน้ำมันกลับมาทรงตัวฮะทองคำก็ขึ้นหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดลบ นะครับ IMF ปรับลด ความคาดการณ์การเติบโตเศรษฐกิจของโลกนะครับราคาน้ำมันนะครับอยู่ในอัตราการทรงตัวนะครับกังวลราคาน้ำมันที่สูงขึ้นอาจจะกระทบต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกส่วน Wall Street ปรากฏว่าปิดลบ และทองคำขยับขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบ 4 วันจับตารายงานผลประกอบการบริษัทและข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญที่มีกำหนดการเผยแพร่ออกมาในสัปดาห์นี้นะครับในขณะที่ ตอนนี้ต้องน่าจับตามองพายุถล่มในหลายประเทศปรากฏว่าพายุคมปาซุ นะครับมุ่งหน้าสู่ฮ่องกงและทางตอนใต้ของจีนนะครับฆ่าชีวิต9ศพในฟิลิปปินส์นะครับเจ้าหน้าที่ฮ่องกงรายงานว่าได้มีการสั่งปิดโรงเรียน และยกระดับการเตือนภัยขั้นสูงสุดลำดับ 3 หลังพายุโซนร้อนคมปาซุนะครับ เป็นพายุใหญ่ลูกที่ 2 เคลื่อนเข้ามายังฮ่องกงในเวลาห่างกันไม่ถึงสัปดาห์ขณะที่เกาะไหหนำนะครับทางใต้ของจีนก็เตรียมจะรับมือพายุลูกเห็บเช่นกันนะซึ่งที่ผ่านมาทางตอนเหนือของจีนเจอพายุติดต่อกันมาหลายวันฮะก่อนหน้านี้มีคนเสียชีวิตถึง 19 รายเลยทีเดียว ในขณะที่อิหร่านก็เปิดทำการซ้อมรบนะครับป้องกันภัยทางอากาศยิงจรวดระบบ ขีปนาวุธผลิตเอง นะครับ กองทัพของอิหร่านและกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามนะครับเปิดฉากทำการซ้อมรบล่าสุดในบริเวณทะเลทรายทางตอนกลางของประเทศ โดยมีเป้าหมายเพื่อเสริมความพร้อมในการประจันบานในการปกป้องภัยทางอากาศรับมือการคุกคามจากอารีราชศัตรู ทหารของอิหร่านนะครับและกองกำลังพิทักษ์ การปฏิวัติอิหร่านรวมตัวกันบริเวณแถบทะเลทรายอันกว้างขวางทางภาคกลางของประเทศเพื่อทำการซ้อมรบนะครับซึ่งปรากฏว่า เป็นการอ้างปีปัจจุบันในปฏิทินของอิหร่านคือ 1,400 นะครับนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอิหร่านหลังจากที่สหรัฐอเมริกามีการคว่ำบาตรอิหร่าน เรื่องของขีปนาวุธนะ <coughs> ไม่ให้อิหร่านไม่ให้เกาหลีเหนือมีขีปนาวุธนะไม่ให้มีอาวุธนิวเคลียร์แต่สหรัฐอเมริกามีได้ นะครับและทำการซ้อมรบอยู่เสมอในขณะที่เพนตากอนโอดขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกแพงเกินไป จี้บริษัทคู่สัญญาตอนนี้ก็ขอให้มีการหั่นราคากระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาขอบริษัทคู่ สัญญาเอกชนไปหา วิธีหั่นราคา ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิก ความเร็วเหนือเสียงให้ถูกลงกว่าเดิมเนื่องจากรุ่นปัจจุบันที่พัฒนาอยู่นั้นมีสนธิราคาสูงถึง10ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อยูนิต ซึ่งจัดว่าแพงจนเกินไป นะครับ ID Su ฮะผู้ช่วยรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐอเมริกาฝ่ายวิจัยและวิศวกรได้สัมภาษณ์กับสื่อที่กรุงวอชิงตันดีซี นะครับว่าเราจำเป็นจะต้องหาวิธีการผลิตขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกนะฮะที่มีต้นทุนถูกลง นะครับขีปนาวุธร่อนที่สหรัฐอเมริกาใช้งานอยู่ในปัจจุบันฮะ ปรากฏว่า มีค่าใช้จ่ายไม่ถึง5ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ166ล้านบาทต่อขีปนาวุธ1ลูก เข้าทำการโจมตีดินแดนศัตรูทว่าประสิทธิภาพมันยังเทียบไม่ได้กับ ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกเนื่องจากพิสัย ทำการต่ำกว่าเดินทางได้ช้ากว่าและ ง่ายต่อการถูกตรวจจับหรือยิงสกัดนะฮะซึ่งตอนนี้รัสเซียมีแล้วสหรัฐอเมริกาก็จะเอาบ้าง ในขณะที่สภาผู้แทนของสหรัฐอเมริกานะครับเห็นชอบขั้นสุดท้ายเพิ่มเพดานหนี้นะครับเป็น 28.9 ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา นะครับสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐอเมริกาที่ควบคุมโดยพรรคเดโมแครต นะครับเห็นชอบขั้นสุดท้ายกฎหมายเพิ่มเพดานหนี้ของรัฐบาลเป็นการชั่วคราว เป็น 28.9 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐขีดเส้นตายการผิดนัดชำระหนี้ไปจนถึงเดือนธันวาคมก็เป็นการรอดแบบบุดหวิดฮะ เป็นการชั่วคราวสำหรับสหรัฐอเมริกา เป็นที่ฮือฮาอีกครั้งสำหรับประธานาธิบดีโรดริโก ตูเตอร์เต้ซึ่งประกาศจะวางมือทางการเมือง นะครับเข้าประกาศเสนอไอเดียจะส่งแพทย์นินจาแอบฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้กับประชาชนตอนนอนหลับ อีกไม่นานหน่วยแพทย์นินจาของฟิลิปปินส์นะครับจะลอบไปยังบ้านเรือนของประชาชนที่ลังเลฉีดวัคซีนโควิด -19 แล้วแอบฉีด ให้กับคนเหล่านั้นขณะหลับไหล แนวคิดที่เสนอโดยประธานาธิบดีโรดริโก ตูเตอร์เต้แต่ไม่เป็นที่ชัดเจนว่าเขาพูดจริงหรือเพียงการพูดติดตลกเท่านั้น วิธีการแหกข้อดังกล่าวในความพยายามกระตุ้นอัตราการฉีดวัคซีนนำเสนอโดยประธานาธิบดีโรดริโก ตูเตอร์เต้ ระหว่างการจัดรายการพูดคุยกับประชาชนหนล่าสุดหนึ่งตอนนี้ก็ปรากฏว่าทั้ง ตูเตอร์เต้และลูกสาวประกาศวางมือทางการเมืองแต่ลูกสาวจะลงชิงตำแหน่งนายกเทศมนตรีแต่ไม่ลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดี หลังจากถูกสหรัฐอเมริกาบีบ จะนำโรดริโก ตูเตอร์เต้ขึ้นศาลโลกนะครับเนื่องจากที่ผ่านมาตูเตอร์เต้นั้นเคยไปพูดกระแทกกระทันประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ นะครับในการประชุมอาเซียนที่เวียดนาม ลูกค้าเศร้าฮะ KFC ญี่ปุ่นก็มีการประกาศงดแฟรนไชส์บางสาขาเหตุขาดแคลน นะครับ ขาดแคลนเกี่ยวกับมันฝรั่ง KFC ญี่ปุ่นฮะ ประกาศหยุดจำหน่ายแฟรนไชส์เป็นการชั่วคราวบางสาขา นะครับหลังประสบปัญหาการขาดแคลนวัตถุดิบด้วยปัจจัยด้านโลจิสติกนะครับเว็บไซต์โซนานิวส์นะครับรายงานว่าลูกค้าเดินทางไปร้านไก่ทอด ชื่อดังผิดหวังไปตามๆกันเมื่อเห็นป้ายหราอยู่ที่หน้าประตูว่าเฟรนช์ฟรายหมดชั่วคราว และไม่ได้หมดเฉพาะแบบขายดีจนทอดไม่ทันแต่อาจต้องรอไปถึงอีกสัปดาห์นะครับกว่าจะมีของเข้ามาเพิ่มเติมเหตุไม่ใช่อื่นไกลมาจากการระบาดของโควิด -19 ส่งผลกระทบต่อการขนส่ง นะครับมันฝรั่งที่ KFC นะครับนำเข้ามาจากประเทศต่างประเทศและทำให้สาขาต้องหยุด จำหน่ายฮะแฟรนไชส์ไปถึงศุกร์ที่แล้วนะฮะนี่ก็เป็นอีกปรากฏการณ์ขึ้นนะในญี่ปุ่นนะนักเรียนหญิงจีน วัย 14 ปีถึงขั้นพิการถาวรเลยนะครับปรากฏว่าสั่งลงโทษ ลุกนั่งจำนวน 300 ครั้งนะครับนักเรียนหญิงวัย 14 ปีคนหนึ่งในมณฑลเสฉวนนะครับทางตอนใต้ของจีน ปรากฏว่าต้องพิการถาวรหลังจากถูกลงโทษให้ลุกนั่ง 150 ครั้งจากข้อกล่าวหา แอบนำขนมมาในหอพักของโรงเรียนเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้ว นะครับเจ้าที่ สัญญาว่าจะจัดการกับคนที่รับผิดชอบนะครับหลังข้อพิพาทที่ยังไม่ได้ข้อยุติระหว่างผู้ปกครองและโรงเรียนกลายมาเป็นที่สนใจของสื่อมวลชนเมื่อไม่นานที่ผ่านมา นักเรียนคนหนึ่งในมัธยมต้นโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งใน เขตเหอเจียงนะครับมณฑลเสฉวนถูกหัวหน้านักเรียนรายหนึ่งชื่อแซมมูทำหน้าที่ช่วยอาจารย์สั่งลงโทษหลังจากเธอพบว่ามีการละเมิดกฎด้วยการแอบนำขนมมาในหอพัก แม่ของเหรินเปิดเผยว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อ 22 นาฬิกาของวันที่ 10 มิถุนายน โดยมู่และครูหลิว เข้าไปตรวจห้องพักของเหรินเพื่อตรวจสอบว่าใครนำขนมเข้ามาในห้องพักโดยไม่รับอนุญาตมู่พบขนมห้องห่อหนึ่งนะครับบนเตียงของเหรินจึงสั่งให้ลุกนั่งจำนวน 300 ครั้ง แต่เหรินปฏิเสธว่าขนมนั้นไม่ได้เป็นของเธอพร้อมบอกว่าเธอมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าเนื่องจากลื่นล้มในห้องน้ำในโรงเรียนเมื่อเดือนเมษายน 2020 แต่เธอก็ถูกบังคับให้ลุกนั่งถึง 150 ครั้งอยู่ดีแต่ครูหลิวอยู่ในเหตุการณ์ด้วยทว่าไม่ได้มีการสั่งห้ามแต่อย่างใดนะครับเหตุการณ์ในอัฟกานิสถานกลุ่มตาลิบันก็มีการเตือน สหรัฐอเมริกากับ EU นะครับรับคลื่นผู้ลี้ภัยหากไม่เลิกการคว่ำบาตร รัฐบาลของกลุ่มตาลิบันนะครับฝากคำเตือนนะครับถึงผู้แทนของสหรัฐอเมริกาและสหภาพยุโรปหรือ EU ว่านะครับการกดดันพวกเขาด้วยมาตรการการคว่ำบาตรนั้นจะทำลายเสถียรภาพของอัฟกานิสถาน และอาจนำไปสู่การไหลทะลักของผู้คนฮะ คลื่นผู้ลี้ภัยระลอกใหม่ นะครับรักษาการรัฐมนตรีต่างประเทศของกลุ่มตาลิบันบอกกับคณะทูตตะวันตกระหว่างการเจรจาที่กรุงโดฮานะครับว่าการทำให้รัฐบาลของอัฟกานิสถานอ่อนแอจะไม่มีประโยชน์กับใครทั้งสิ้นและผลเสียจะเกิดขึ้นโดยตรงกับโลกทั้งในแง่ของความมั่นคงและการอพยพ ถิ่นฐานเพื่อนหนีนะครับปัญหาเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจ อีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นที่ฮือฮาอย่างมากนายก รัฐมนตรีของดรัส นะครับประกาศชัดเจนฮะบอกว่ามกุฎราชกุมารีนะครับจะอภิเษกสมรสคู่กับคนเพศใดก็ได้นะครับไม่เสียสิทธิ์ครองราชบัลลังก์ นายกรัฐมนตรีของเนเธอร์แลนด์ระบุมกุฎราชกุมารีนะครับมีสิทธิที่จะเลือกสมรสกับคู่รักเพศใดก็ได้ โดยไม่จำเป็นจะต้องสละสิทธิ์ในการขึ้นครองราชย์ซึ่งถือว่าเป็นการยืนหยัดสิทธิอันเท่าเทียมทั่วหน้าสำหรับพลเมืองเนเธอร์แลนด์นะครับซึ่งเป็นชาติแรกของโลกที่ออกกฎหมายรับรองการสมรสเพศเดียวกัน เจ้าหญิงแคทารีนานะครับอามาเรียมกุฎราชกุมารีแห่งเนเธอร์แลนด์ ซึ่งเวลานี้มีพระชนมพรรษา 17 พรรษายังไม่เคยออกมาตรัสแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้มาก่อนอีกทั้งยังไม่เปิดเผยชีวิตส่วนพระองค์มากนัก ประเด็นที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดกันมีหนังสือ เล่มใหม่นะครับเล่มหนึ่งบอกอ้างว่าเป็นสิทธิในการสมรสเพศเดียวนะครับไม่ครอบคลุม ถึงเชื้อพระวงศ์ชั้นสูงอย่างไรก็ตามนะครับ ริตเตอร์ซึ่งชี้แจงว่าประเด็นคำถามอื่นๆที่ตามมาเช่นว่าการที่ทรงจะอภิเษกสมรสกับคู่รักเพศเดียวกันจะมีผลต่อลำดับการสืบสันตติวงศ์หรือไม่อย่างไรแต่นั่น ไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นนะครับจะต้องตอบให้ได้ในเวลานี้ นะครับทั้งนี้การแต่งงานของเชื้อพระวงศ์ชั้นสูงของเนเธอร์แลนด์จำเป็นจะต้องได้รับอนุญาตจากรัฐสภาเสียก่อนนะครับ ซึ่งที่ผ่านมามีสมาชิกราชวงศ์บางพระองค์ยอมสละสิทธิ์ในการสืบสันตติวงศ์เพื่อที่จะแต่งงานโดยไม่ต้องขออนุญาต เนเธอร์แลนด์ประกาศให้คู่รักเพศเดียวกันสามารถจดทะเบียนสมรสได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน ปี 2001 ถือเป็นชาติแรกของโลกเลยทีเดียวครับ ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับตอนนี้เราคงเห็นสถานการณ์ในตะวันออกกลางซึ่งปรากฏว่านะครับสหภาพยุโรปนะครับยังคงคว่ำบาตร อัฟกานิสถานการคว่ำบาตรครั้งนี้เพื่อต้องการที่จะบีบนะครับให้ปฏิบัติตามฝ่ายที่ตนเองต้องการนะ ซึ่งเป็นมาตรการที่กลุ่ม สหภาพยุโรปซึ่งพ่ายแพ้สงครามในอัฟกานิสถานได้ยังคงกระทำอยู่นะครับในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองน่าสนใจฮะในประเด็นนี้เพราะตอนนี้อัฟกานิสถานนะครับโดยกลุ่มตาลิบันประกาศว่าถ้าไม่มีการยกเลิกก็เตรียมรับมือ ผู้อพยพที่จะหลั่งไหลมุ่งหน้าเข้าสู่ฝั่งยุโรปอย่างเต็มรูปแบบ นะครับเรื่องของจรวดขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกนะฮะซึ่งตอนนี้สหรัฐอเมริกาก็มีแล้วแต่มันแพงไป รัสเซียผลิตได้แล้วนะครับและทำการประกาศทดลองอย่างเป็นทางการนะครับก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกาก็เอาบ้างฉันก็มีเหมือนกัน ที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกา นะครับก็ห้ามให้อิหร่านห้ามให้เกาหลีเหนือ ทำการผลิตอาวุธนิวเคลียร์หรือขีปนาวุธในขณะที่ประเทศของตนเองผลิตอย่างต่อเนื่องและเป็นประเทศอันดับ2ของโลกที่มีนิวเคลียร์มากที่สุดในโลก ในขณะที่สหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็กำลังเผชิญกับปัญหาเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ล่าสุดก็สภาผู้แทนราษฎรก็เห็นชอบนะครับเรื่องของ 28.9 ล้านล้านซึ่งเพิ่มเพดานหนี้ สหรัฐอเมริกากำลังเจอปัญหาเรื่องของเพดานหนี้เนื่องจากเอาเงินมาช่วยเหลือประชาชนนะปัญหาหลักๆของฝั่งสหภาพยุโรปตอนนี้ก็คือพิมพ์พันธบัตรโดยไม่มีทองมาค้ำประกัน นะครับเรื่องของพายุ นะครับทางตอนเหนือของจีนนะฮะกำลังหนักเลยทีเดียวฮะกำลังจะเข้าที่ฮ่องกงฮะตอนนี้ก็เลยมีการเตรียมพร้อมในทุกรูปแบบในสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับสถานการณ์ตอนนี้ในตะวันออกกลาง นะครับสาเหตุปัจจัยหลักๆนะไม่ว่าจะเป็นอิหร่านนะที่มีการยิงขีปนาวุธโชว์ นะครับ ก็สาเหตุเกิดจากสหรัฐอเมริกาก็พยายามกดดันทั้งอิหร่านทั้งอัฟกานิสถานทั้งซีเรีย นะครับด้วยการคว่ำบาตรไม่ซื้อไม่ขาย นะครับประเทศเหล่านี้ซึ่งเป็นประเทศฝั่งตะวันตกซึ่งมีปัจจัยสำคัญของเขาซึ่งเป็นรายได้คือเรื่องของน้ำมัน นะครับเขาพยายามบีบว่าถึงแม้จะมีน้ำมันดีมีรายได้มาก แต่ในฝั่งยุโรปก็ไม่ซื้อไม่ยอมค้าขายด้วย นะครับเป็นแรงกดดันที่เกิดขึ้นแต่ก็เป็นโอกาสทอง นะครับให้ฝั่งของจีน ให้ฝั่งของรัสเซียทำการค้าขายกับกลุ่มตะวันออกกลางเป็นสำคัญ สหรัฐอเมริกายังคงใช้ยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองที่เรียกว่าถอยเพื่อรุก ถอยออกจากสงครามในตะวันออกกลางไม่ว่าจะเป็นซีเรียไม่ว่าจะเป็นซาอุดิอาระเบียไม่ว่าจะเป็นอัฟกานิสถานและก็รุก นะครับด้วยการคว่ำบาตรและก็ที่สำคัญก็คือว่ายุให้คนในประเทศรบกันเองล่าสุดในอัฟกานิสถานก็มีการก่อวินาศกรรมเกิดขึ้น นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เป็นประเด็นน่าจับตามองก็คือเหตุการณ์ใน มกุฎราชกุมารี นะครับใน นายกรัฐมนตรีของ ประเทศ นะครับ ตะวันตกนะครับซึ่งเป็นของเนเธอร์แลนด์ก็มีการระบุบอกว่า มกุฎราชกุมารีเนี่ยสามารถมีสิทธิ์เลือกตั้งสมรสกันได้นะฮะกับคนเพศใดก็ได้นะครับสาเหตุหลักๆก็มีการท้วงติง มีการเขียนวิจารณ์ว่าประชาชนทำได้แต่สถาบันทำไม่ได้ นายกรัฐมนตรีก็พูดคนก็เลยมองนะว่าตกลง จะแต่งงานกับผู้หญิงด้วยกันหรือเปล่าหรือว่าจะยังไงกันแน่ <coughs> แต่สิ่งที่เราได้เห็นคืออะไรเห็นการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลกอย่างเนเธอร์แลนด์ตอนนี้ก็เปิดโอกาสให้เกิดความทัดเทียมให้เกิดการแต่งงานกันได้ ไม่เว้นแม้กระทั่งคนในราชวงศ์ นะครับอย่างไรก็ตามเรื่องของภัยธรรมชาติยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องฮะ28นะครับกันยายนที่ผ่านมาอีกรอบหนึ่ง30 ตุลาคมก่อนหน้านี้ก็ 21 นะครับสิงหาคม ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียงและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองจะเกิดขึ้น ในต่างประเทศรวมทั้งประเทศไทยด้วยนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
เราลูกหลานไทยเลือดในกายคือไทยด้วยกัน เหนือใต้กลางอีสานออกตกรวมกันเป็นรูปพรานทองให้เราได้เกิดอาศัยตอบแทนได้ด้วยการปกป้อง รวมใจประคับประคองตามคันลองของความเป็นไทย สำนึกชาติศาสตร์กษัตริย์แต่ยืนหยัดในสิทธิเสรี ภายใต้กฎเกณฑ์ที่มีเท่าเทียมกันนั่นคือหัวใจ คุณธรรมและความถูกต้องจะปกป้องแผ่นดินนี้ได้บ้านเมืองจะสิวิไล ลูกหลานไทยต้องร่วมใจกัน หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้าหนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา